สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องทูนสาวลาวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้น้องทูนสิพาพี่น้องมากินอาหารชั้นสูงเด้อจ้ะ น้องทูนแวะไปซื้อมาจากตลาด ผักของเฮาก็มีหอมเปรย์แล้วก็ผักเสริมเนาะจ้ะ แล้วก็มีมะเขือนำจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีไข่สองลูก ข้าวเหนียวหนึ่งห่อพี่น้อง มาพี่น้องมากินกับน้องทูนเลย ก่อนสิกินก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องทูนนำเด้อ กดกระดิ่งให้พร้อม มาพี่น้องลงมือเลย หิวแล้ว กว่าสิได้กินบ่แม่นเรื่องง่าย <laughs> อันนี้ก้อยไข่มดแดง ตำถั่วด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้ ไข่สองลูก ข้าวเอาไว้ข้างล่างพี่น้อง มีตำบักถั่ว ผักแกล้มพี่น้อง มีผักเสริม บ่มีผักหยัง หอมเป แต่ก็งาม ไก่พี่น้อง กินข้าวเย็นเด้อพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ได้กินมากินข้าวเย็นนำน้องทูนเด้อ ไข่ต้ม ข้าวเหนียวห่อละ 10 บาทเด้อพี่น้อง ตำบักถั่ว มื้อนี้มืดเด้อพี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง แสบมือ กระดาษบาด
กินข้าวด้วยกัน
ข้าวติดมือพี่น้อง คนดุ โอ้ย เผ็ดพี่น้อง ใส่ลูกโดดสี่ห้าลูก
กินข้าว
พี่น้อง คลิปนี้น้องทูนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้น้องทูนก็กินหมดไข่ลูกหนึ่ง แล้วก็มะเขือลูกหนึ่งพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มื้อนี้น้องทูนก็กินหมดส่ำนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์น้องทูนนำเด้อ พี่ๆ คนใดที่น้องทูนยังบ่ได้ไปหา เดี๋ยวน้องทูนจะไปหาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง หมดทุกคน